โอล่า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอเค วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็มันมี Scouting ฟรีมาแล้วซึ่งวันนี้เราตื่นสายนั่นเอง เย้
It's miracle!
ก็เลยว่าจะมาสุ่มตอนนี้เนาะอืมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ดูว่าอ่ามี Scouting ฟรีหรออะไรเงี้ย อืม โอเค แล้วก็เดี๋ยวขออัปเดตเอ่อตู้ Limited Scouting อันนี้ก่อนเนาะโอเค ซึ่งตอนนี้ก็คือในตู้มีการ์ดทั้งหมดเหลือ หกสิบเก้า ใบ ซึ่งในบางช่วงปอนเอ่อได้เอาตัวเขียวสุ่มนอกรอบแล้วเนาะเพื่อเคลียร์แบบเคลียร์การ์ดที่ไม่ใช่ ยู อาร์ ออกไปให้ได้เยอะๆเนาะอืมแล้วก็ตอนนี้มีใจทั้งหมด หกสิบแปด นั่นเองก็เดี๋ยวอีกสองดวงจะได้ เจ็ดสิบ อือฮึเดี๋ยวจะลองเล่นไปเรื่อยๆว่าจะได้ถึง หนึ่งร้อย หรือเปล่าเนาะไม่แน่ก็อาจจะเติมนั่นเอง <laughs> เติมไปสามสิบใจมันก็จะได้เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบพอมันจะได้ห้าสิบพอดีแล้วก็บวกของเก่าด้วยก็จะเป็นหนึ่งร้อยพอดีเนาะใช่แล้วอ่ะโอเคงั้นเรามาสุ่มของฟรีกันก่อนดีกว่าเนาะของฟรีอีกแล้วโอเคก็อย่างที่รู้กันของฟรีก็จะไปอย่างรวดเร็วเนาะอืมเอลิจัง เอส อาร์ ใบเดียวเองอะของฟรีเราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องใดๆ <laughs> อืมก็เท่าที่เห็นโอเค <laughs> ไปอาควาต่อเมื่อก่อนอะเราเราได้ ยู อาร์ จากกล่องฟรีบ่อยเหมือนกันนะเมื่อก่อนนู้นอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เคยละอืมก็โอเค เอส อาร์ สี่โอ้ยคริสต์มาสโยหืมอีเวนต์เหรอ Angel โยอีกใบหนึ่งคืออ๋อ Animal Set อาริโกะจังใบนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอีเวนต์นะเพราะว่าเรากลับมาเล่นไม่ทันนั่นเองแต่ว่าเราจำได้ว่าเซตเดียวกันกับโยโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าไม่เป็นคลิปสุ่ม scouting ก็อาจจะเป็นเอ่อตอบ คิว แอนด์ เอ ละกันเนาะอืมเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ใหม่เท่าไหร่โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบาย